อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้ก็ออกมาล่าของใหม่ของเดือนธันวาใช่ไหมครับทุกคนก็เป็น Limited Edition Series เก้านั่นเองอ่ะมาดูเซเว่นนี้จะมีไหมนี่ไง ตู้แดงห้ามาส่องดูนี่ครับอ้าวว่างเปล่านะเออตรงตู้แดงว่างเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรง shelf บางทีเขาก็เอาไปวางไว้ที่ shelf นะอ่านั่นไงฮะแพ็คดำๆรถทองทองโอ้โห อย่างสวยสีทองพอสหรือว่า Porsche เก้าหนึ่งเจ็ดแม่ คันสีทองโคตรสวยอะไรเนี่ยอู้โอ้โห ลัมโบกินี่อุรุตครับทุกคนนะแพ็คนี้แพ็คสีดำดำละ Limited Series เก้านะโอ้โหไหนไหนมีคันไหนมาอีกทุกคนนี่โอ้โหอะไรเนี่ย Audi Audi e-tron อะไรเนี่ยโอ้โหโมเดลใหม่ซะด้วยคันนี้นะโอ้โห สามคันแล้วทุกคนโอ้มีมาอีกไหมนะนี่ขอดูหน่อยนี่โอ้โห Dodge Challenger โอ้โห นะ Dodge Challenger โอ้โหอย่างแจ่มอย่างเท่เลยนะโอ้โหรู้สึกจะมาสี่คันครับทุกคนนะนะสี่คันได้สี่คันคันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททุกคนโอ้โห สงสัยจะได้จัดสี่คันเนี่ยเออเซตนี้มันมีหกนะเหลือคันไหนอีกอ๋อเนี่ย Ford Mustang จี ที คันสีทองทองครับทุกคนนะ ก็จะเหลือ Ford Mustang จี ที กับ Toyota สองพัน จี ที นะ Toyota สองพัน จี ที อันนั้นพี่กิตได้มาแล้วครับทุกคนนะก็จะเหลือแต่ Ford Mustang จี ที อีกคันหนึ่งครับอ่านะได้สี่คันนี้ในเซเว่นนี้ก็ไม่เสียหายครับทุกคนนะเอาไปจ่ายตังค์ครับทุกคนไปหาเก็บกันได้นะคันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสำหรับ Limited Series เก้านะของใหม่เดือนนี้ก่อนจะปีใหม่อ่ะเนี่ยได้มาแล้วแม่โคตรแจ่มนะจัดมาสี่คันไปรวมกับที่บ้านอีกคันหนึ่งเป็นห้าเหลืออีกคันหนึ่งคันที่หกก็ Ford Mustang จี ที คันสีทองครับทุกคน สวยครับแพ็คสีดำนะรถสีดำสีทองแม่ยังแจ่มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอยู่เซเว่นไปจัดกันได้นะเดี๋ยวพี่กิตหาได้แล้วจะมาทยอยรีวิวให้ชมกันครับทุกคนนะเซตนี้แจ่มมากฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตในช่อง C2Kun ด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ